อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
อย่าด้อยค่ากัน อ็องเดร โอนาน่าลั่น ไม่ได้มีดีแค่ใช้เท้า อ็องเดร โอนาน่าในด่านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศชัดที่ได้มาอยู่กับปีศาจแดงไม่ใช่แค่เพราะตนใช้เท้าได้เก่ง พร้อมบอกว่าไม่มีความบาดหมางกับแฮร์รี่เคนแต่อย่างใด ผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนกรานว่าตนไม่ได้มีดีแค่การใช้เท้าแต่อย่างใด แมนยูตัดสินใจแยกทางกับดาวิด เดเคอาและส่งโอนาน่ามาเป็นมือหนึ่งแทน โรนในด่านชาวเคมารูนมีชื่อเสียงเรื่องการผ่านบอลได้ดีสำหรับผู้รักษาประตูและชอบขยับออกมาเล่นนอกกรอบแต่จนถึงตอนนี้โอนาน่าเพิ่งเก็บคลีนชีทในลีกแค่นัดเดียวจาก 5 นัด ผมไม่คิดว่าตัวเองได้มาอยู่ที่นี่เพราะแค่ผมใช้เท้าเก่งหรอกอันดับแรกเลยคือนั้นผมต้องป้องกันประตูให้ได้นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมได้มาอยู่ที่นี่ สิ่งสำคัญที่สุดคือผลงานของทีมเรามาที่นี่เพื่อที่จะชนะให้ได้ถ้าเกิดทีมต้องการประโยชน์จากเท้าผมแล้วล่ะก็ผมก็พร้อมจะใช้มันให้เป็นประโยชน์แต่มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์การขึ้นไปบล็อกสูงหรือลงมาบล็อกต่ำด้วยนะ การเข้ามาแทนดาวิดไม่ใช่เรื่องง่ายเราทำผลงานในช่วงต้นฤดูกาลได้ไม่ตรงกับที่หวังไว้แต่มันจะถึงเวลาที่เราเล่นได้ดีแน่ๆผมมั่นใจมากๆในเรื่องนั้น เราทุกคนต้องยกระดับตัวเองเราเริ่มต้นได้ไม่ดีแต่ผมมั่นใจว่าเราจะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้เราได้เห็นการทำงานของเราแล้วผมก็มั่นใจและตื่นเต้นมากๆในด่านวัย 27 ยืนกรานว่าไม่มีปัญหากับแฮร์รี่แม็กควายแต่อย่างใดหลังเจ้าตัวเคยตะโกนใส่แม็กควายแบบดุเดือดในเกมอุ่นเครื่องกับดอร์ทมุนด์ แฮร์รี่เป็นคนที่ดีมากๆผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาเมื่อเช้านี้ผมยังคุยกับเขาในช่วงก่อนที่เราจะเดินทางกันอยู่เลย สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามก็ถือว่าสิ้นสุดลงทันทีที่เกมจบ ผมไม่คิดว่าเราจำเป็นจะต้องคิดมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามเราต่างก็เป็นผู้ใหญ่กันแล้วและสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามก็จะอยู่แค่ในสนามเรามีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน ผมเป็นคนที่มีอารมณ์ร่วมสูงมากๆผมต้องการให้แนวรับของผมเล่นให้ดีเราลุยกับเรื่องนี้ด้วยกันและได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ถือเป็นสิ่งที่วิเศษแมนยูเป็นทีมใหญ่ผมดีใจที่ได้มาอยู่ที่นี่ ได้หน้าเป้าที่ต้องการแล้วเทนฮากยักไหล่ไม่เสียใจที่พลาดเซ็นแฮร์รี่เคน เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันไม่ได้รู้สึกเสียใจที่พลาดได้ตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าจอมถล่มประตูในช่วงซัมเมอร์นี้ระบุตอนนี้ทีมมีหน้าเป้าที่ต้องการแล้วนั่นคือลาสมุส ฮอยลุนหัวหอกเดนมาร์ก กัปตันทีมชาติอังกฤษเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของเทนฮากที่อยากได้ตัวมาร่วมทัพ และก็มีความเป็นไปได้สูง ที่เขาจะย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่สุดท้ายกลายเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่ทุ่มเงิน 100 ล้านปอนด์กระชากตัวเคนไปร่วมทัพ โดยปล่อยให้แฟนผีนั่งมองตาปริบๆ เคนเตรียมที่จะลงเล่นให้กับบาเยิร์นปะทะผีแดงในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกกลุ่ม A นัดแรก ณ สนามอาเลียนอารีนากำลังทำผลงานไปได้สวยกับต้นสังกัดใหม่ โดยซัดไปแล้ว 4 ประตู ในเกมบุนเดสลีกาเยอรมัน เทนฮากเปิดใจหลังโดนสื่อถามตรงประเด็นว่าเสียใจที่พลาดได้ตัวเคนหรือไม่ ไม่เลย ผมคิดว่าเราเคยพูดเรื่องนี้กันไปแล้ว ผมไม่คิดว่าเราจะต้องมาพูดเรื่องนี้กันซ้ำอีก เรามีความสุขที่ได้ตัวลาสมุส ในเกมแรกเขามีปัญหาบาดเจ็บ เขาได้ลงเล่นในเกมกับอาร์เซนอล จากนั้นก็ได้ลงตัวจริงพบไบรตัน สำหรับตอนนี้เราต้องพยายามรวมเขาให้เข้ากับทีม คุณคงเห็นแล้วว่าเขามีพรสวรรค์ชั้นยอดจริงๆ เทนฮากกล่าว ไม่มีอะไรแน่นอน โทมัส ทูเคิลยกแมนยูอันตรายเสมอ ผลการแข่งขันที่ผ่านมาไม่ได้บ่งบอกอะไร กุนซือบาเยิร์นมิวนิกสู่ฮกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงน่ากลัวเสมอ พร้อมระบุการเจอปีศาจแดงวันพุธนี้ถือเป็นเกมที่คาดเดาได้ยากและไม่มีอะไรแน่นอน โทมัส ทูเคิลเฮดโค้ชบาเยิร์นมิวนิกเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่มีศักยภาพสูงและอันตรายเสมอ แม้จะอยู่ในช่วงฟอร์มย่ำแย่ก็ตาม ก่อนบาเยิร์นจะเปิดอาเลียนอารีนารับมือปีศาจแดงในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกวันพุธที่ 20 กันยายนนี้ เกมนี้หลายคนมองว่าบาเยิร์นเหนือกว่าแมนยูชัดเจนทั้งเรื่องฟอร์มการเล่นและศักยภาพของทีม โดยปัจจุบันบาเยิร์นรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงบุนเดสลีกาด้วยการมี 10 แต้มจาก 4 นัด เท่ากับเลเวอร์คูเซ่นทีมจ่าฝูง ส่วนปีศาจแดงออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกได้อย่างน่าผิดหวัง มี 6 แต้มจาก 5 นัดรั้งอันดับ 13 และพ่ายแพ้มาแล้ว 2 นัดติดต่อกัน อย่างไรก็ตามทูเคิลมองว่าเกมนี้คาดเดายาก แถมทีมของกุนซือเอริกเทนฮากมีทีเด็ดอยู่ที่การเล่นลูกสวนกลับเร็วอีกด้วย